สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
สวัสดีครับเพื่อนผู้บริหาร พนักงานผู้ช่วยพนักงาน ตลอดจนแม่บ้านรปภเจ้าหน้าที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ รวมถึงพนักงานสปต ในพื้นที่การดำเนินงานของฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้บริหารธนาคาร เพื่อที่จะมาสื่อสาร เรื่องสำคัญสำคัญตามนโยบายในเรื่องของ New Normal นะครับในสถานการณ์นี้ เราไม่ได้พบไม่ได้เจอกันก็อยากจะสื่อสารผ่านคลิปนี้เพื่อให้พี่น้องของเราได้รับรู้รับทราบทิศทางและนโยบายของธนาคารภายใต้สถานการณ์โรคระบาดนี้นะครับ ประการแรกเลยผมอยากจะขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารตลอดจนเพื่อนพนักงานผู้ช่วยพนักงาน ทุกคนทุกตำแหน่งนะครับ ในรอบปีที่ผ่านมาได้ร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อนภารกิจของธนาคาร เป็นที่น่าพอใจ ปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างที่ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินรวมทั้ง ไอ อาร์ ดี พี กำลังสรุปคะแนนประเมินเราก็คงจะทราบผลประกอบการแล้วก็ขวัญกำลังใจที่จะมีถึงในเดือนหน้านี้ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณมายังทุกท่านมาณโอกาสนี้แทนผู้บริหารธนาคาร สิ่งสำคัญในวันนี้เจตจำนงที่ผมต้องการที่จะมาสื่อสารในวันนี้ก็คือใน การปฏิบัติหน้าที่ในห้วงระยะเวลาที่ สำคัญอย่างยิ่งยวด ในเขตพื้นที่ของฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก ทุกท่านคงทราบนะครับว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มนะครับและปัจจุบันก็ มีคลัสเตอร์ในพื้นที่เราทยอยเกิดขึ้นวันนี้ผมเองได้มีโอกาสมาเยี่ยม ที่ธกสสาขาเขาย้อยซึ่งณเวลานี้ผมนั่งอยู่ที่ห้องห้องท่านผู้จัดการสาขาเขาย้อยนะครับ เพื่อที่จะ รีบที่จะสื่อสารให้ทุกท่านแล้วก็ ทราบถึงความห่วงใยของผู้บริหารธนาคาร ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมี เรื่องราวที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่นะครับผมขอย้ำนะครับในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดนี้ ธนาคารโดยผู้บริหารระดับสูงนะครับ คำนึงนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคลากรตลอดจนครอบครัวเป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับ นะครับเป็นเป้าหมายสูงสุดในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่นี้แล้วก็ปฏิบัติงานในห้วงระยะเวลานี้ สิ่งหนึ่งที่ทางผมเองรับนโยบายจากธนาคารมานั่นก็คือในเรื่องของ เอ่อหลังจากที่ผมได้รับตำแหน่งแล้วก็สถานการณ์ โควิดเนี่ย ยังไม่คลี่คลายลงประกอบกับ รอบระยะเวลาที่ผ่านมา เมื่อไม่นานมานี้มีเป็นการระบาดในรอบรอบที่สามเนี่ย ผมเองได้ให้ความสำคัญอย่างอย่างยิ่งยวดนะครับได้ปรับรื้อโครงสร้าง คณะกรรมการ โควิดประจำฝ่ายโดยผมเองขออนุญาตทบทวน ผมมานั่งเป็นประธานเองเพื่อยกระดับความเข้มข้น แล้วก็องค์คณะของคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยผมได้เชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายทุกท่าน รวมทั้งท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายทุกท่าน และท่านผอ.จ.ราชบุรีที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานฝ่ายเพื่อเชื่อมต่อระหว่างธนาคารกับ คำสั่งข้อกำหนดของทางผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานฝ่าย รวมทั้ง ได้เชิญ ผู้แทนพนักงานก็คือสหภาพตัวแทนสหภาพเข้าร่วมเป็นองค์คณะของคณะกรรมการ และคณะกรรมการชุดนี้จะมีการประชุมอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งและจะเป็นการประชุมแบบ ไม่เป็นทางการ คือนั่นหมายความว่าจะไม่มีการนัดหมายกันว่าทุกวันที่เท่านั้นต้องมีการประชุมเราจะประชุม ได้ตลอดเวลาในเมื่อมีสถานการณ์ ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นโดยใช้วิธีการประชุมแบบ conference ประชุมผ่าน วิดีโอคอลในรูปแบบต่างๆเพื่อให้การ บริหารจัดการภายในฝ่ายของเราเนี่ยทันต่อสถานการณ์นะครับผมขออนุญาตนำเรียนในเรื่องของโครงสร้างกรรมการ สิ่งที่ทางคณะกรรมการ โควิดของฝ่ายตะวันตกได้มีมติและสั่งการไปแล้วก็คือในส่วนของทุกสนจให้มีการทบทวนโครงสร้างของกรรมการโดยอยากจะให้ท่านผอจมานั่งเป็นประธานแทนแล้วก็องค์ประกอบของคณะกรรมการก็ ควรที่จะลำลองคล้ายๆของฝ่ายเพื่อให้มีตัวแทนพนักงานแล้วก็สาขารวมทั้งในระดับพื้นที่เนี่ยเข้ามาสะท้อนปัญหาหรือข้อเสนอแนะเพื่อประยุกต์ใช้ตามบริบทของแต่ละพื้นที่ได้สอดคล้องและทันกับสถานการณ์นะครับ ในส่วนของสตตหรือของฝ่ายของเราเองเนี่ยผมเล็งเห็นว่า บันทึกซักซ้อมก็ดีประกาศคำสั่งของท่านผู้ว่าก็ดีแต่ละจังหวัด และในส่วนของธนาคารเองเนี่ยมันกระจัดกระจาย นะครับยากต่อการที่จะ สืบค้นผมเองได้สั่งการไปในนามของคณะกรรมการ โควิดของฝ่ายว่าให้ทางทีมของฝ่ายไปสรุปรวบรวมเป็นเป็นคู่มือแล้วก็สรุป ขั้นตอนกระบวนการปฏิบัติงานส่งไปยังทุกสนจ เพื่อให้พนักงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยปฏิบัติงานปฏิบัติงานได้อย่างคล่องตัวแล้วก็ถูกต้องทันท่วงทีต่อสถานการณ์นั้นๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปกติหรือในกรณีสถานการณ์ที่มีเหตุไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเมื่อมีผู้มาใช้บริการที่ติดเชื้อหรือแม้กระทั่งพนักงานของเราเอง ไปพลั้งเผลอติดเชื้อมาก็ตามเราก็จะมีไกด์ไลน์เป็นแนวทางปฏิบัติสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามบันทึกของสตตที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้า ลงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สามารถที่จะไปสืบค้นเป็นแนวทางปฏิบัติได้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะสื่อสารสร้างความเข้าใจกับเพื่อนพี่น้องพนักงานและผู้บริหารก็คือแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนในพื้นที่ฝ่ายตะวันตกของเรา ในขณะที่ในภาครัฐเชิญชวนให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน หมอพร้อมในส่วนของ ธนาคารเราเองโดยฝ่ายเราเองเนี่ย ผมก็เล็งเห็นว่าในระดับพื้นที่เนี่ย นอกเหนือจากการลงทะเบียนผ่านแอปแล้วเนี่ยก็ก็อยากจะให้ทางผู้บริหารของ ของของเราเองในฝ่ายตะวันตกไม่ว่าจะเป็นผจ.ผู้จัดการสาขาเนี่ยเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าพบท่านนายอำเภอ ท่านสาธารณสุขจังหวัดหรือผอ.โรงพยาบาล ในพื้นที่ โดยทางฝ่ายเราเองเนี่ยได้ทำหนังสือร่างไว้เป็นตัวแบบสำหรับการที่จะไปยื่นแสดงความประสงค์ขอให้พนักงานเราเนี่ย ให้ส่วนราชการจัดว่าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพื่อที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนตามความประสงค์ของพนักงานของแต่ละสนจ.แต่ละสาขาที่แสดงความประสงค์ที่จะฉีดซึ่งเรื่องนี้ เราก็ทำไปนานแล้วทำไปตั้งแต่ต้นเดือนนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีผมขออนุญาตนำเรียนว่าฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกในภาพรวมของธกสเนี่ย มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงาน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเนี่ยข้อมูลณเมื่อวานนี้ เราฉีดวัคซีน ไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนนะครับคิดเป็น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในภาพรวมของทั่วประเทศเราอยู่ในลำดับที่สาม ลำดับที่หนึ่งที่ได้ฉีดวัคซีนมากที่สุดก็คือภาคอีสานตอนล่างซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษ สืบเนื่องจากว่าบุรีรัมย์และศรีสะเกษเราเราท่านท่านก็พอทราบนะครับ ในเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ที่ทำให้ พื้นที่นั้นได้รับการฉีดวัคซีนมากเป็นเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ เอารองลงมาก็คือฝ่ายใต้บนฝ่ายใต้บนก็ฉีดวัคซีนไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนมากกว่าเราสิบคนเราอยู่ในลำดับที่สามร้อยแปดสิบหกคน ฝ่ายใต้บนนี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็จะประกอบไปด้วยภูเก็ตพังงากระบี่เอ่อเรื่องนี้ทางรัฐบาลก็จัดสรร วัคซีนไปในพื้นที่นั้นมากกว่าเรานิดนึงในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้รับความร่วมมืออย่างดีโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรสาคร พนักงานของเราฉีดวัคซีนครบสองเข็ม น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเพราะว่า ในช่วงก่อนหน้านี้ระบาดหนักที่สมุทรสาคร แล้วจากการที่เราได้ทำหนังสือผ่านทางผจ.ไปเข้าพบผู้ว่านายอำเภออย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่ปัจจุบันก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เป็นอย่างดียิ่งเลยแต่เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงก็คือยังยังมีพนักงานบางส่วนลังเลนะครับที่ยังไม่ประสงค์ที่จะขอเข้ารับการฉีดวัคซีนผมก็จะขออนุญาต ใช้ช่องทางนี้สื่อสารไปยังเพื่อนพี่น้องพนักงานตลอดจนผู้บริหารทุกคนนะครับว่าการเข้าถึงวัคซีน เป็นทางเลือก แล้วน่าจะเป็นทางรอดเดียวณปัจจุบันนี้ที่จะทำให้วิกฤตในเรื่องของโรคระบาดนี้เบาบางลง แน่นอนครับ ทุกท่านก็อยากจะได้มีวัคซีนทางเลือกแต่ณปัจจุบันเนี้ยยังมีเพียงสองยี่ห้อแล้วก็รอขึ้นทะเบียนอีกก็ก็ก็คงไม่นานนักนะครับแต่ถ้าหากว่าเราได้เข้าถึงวัคซีนก่อนก็จะเป็นโอกาสที่ดีกับตัวเราเองและครอบครัวของเราก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ยังลังเลอยู่ก็ตัดสินใจนะครับลงทะเบียนแล้วก็ขอรับการฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและครอบครัวตลอดถึงเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ incident หรือในกรณีที่เรา เราพลั้งเผลอนะพนักงานผู้ช่วยพนักงานหรือ บุคลากรที่อยู่ในรั้วธกสไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านรปภ รวมถึงสกตสมาคม ฌาปนกิจด้วยนะครับ ผมขอขอความร่วมมือในกรณีที่เราพลั้งเผลอ ไปสัมผัสผู้ติดเชื้อส่งผลให้เราเองเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงและอาจจะติดเชื้อก็ได้ผมอยากจะให้ ทุกท่านเหล่านั้นนะครับเปิดเผยข้อมูลนะครับเปิดเผยข้อมูลในโอกาสแรกเลย อย่าเกรงว่ากลัวว่าคนจะรังเกียจหรือว่า ยังไม่อยากบอกต้องรอผล ให้แน่ชัดก่อนเรื่องนี้อันตรายมากนะครับเพราะหากว่าเนิ่นช้าไปก็จะอาจจะ มีโอกาสสูงที่จะแพร่เชื้อไปยังบุคลากรอื่นและลุกลาม จนทำให้พนักงานตลอดจนครอบครัวเนี่ย ติดกันเป็นจำนวนมากส่งผลให้การบริการของธนาคารต้องหยุดชะงักไปด้วยอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือโดยใช้หลักว่า เปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้นนะครับอันนี้ก็เคารพในเรื่องของพรบข้อมูลส่วนบุคคลแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อด้วยนะครับก็เป็นกฎหมายเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝาก เรียนไปยังพี่น้องพนักงานแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องที่รับชมอยู่เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของ ข้อพึงระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารก่อนที่จะแชร์ข้อมูล ในโลกโซเชียล ที่เกี่ยวกับในส่วนของพนักงานก็ดีในส่วนของการบริการของธนาคารธุรกรรมทางการเงินของธนาคารที่เกี่ยวกับ ในในภาวะของ COVID สิบเก้า เนี่ย ถ้าเป็นข้อมูลในเชิงลบเนี่ย ผมอยากจะขอให้ทุกท่านได้ตั้งสติสักนิดนึงนะครับกรณีที่แชร์กันไปด้วย ด้วยอารมณ์ด้วยความคึกคะนองหรือเพื่อ ตามๆกันไปลักษณะแบบนี้นะครับขอให้ไตร่ตรองให้ดีอีกนิดนึงเพราะว่าถ้าแชร์ไปแล้วแล้วเกิดผลเสียกับธนาคารเนี่ย มันจะส่งผลต่อธุรกิจของธนาคารส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้มารับบริการเขาอาจจะเอ้ย ธนาคารแห่งนี้มีคนติดเชื้อเยอะอย่าเพิ่งใช้บริการเลยไปใช้ที่อื่นก่อนหรือลักษณะแบบนี้แล้วก็จะลือกันไปต่างๆนานาทำให้ธนาคารเราเสียหายในระยะยาวแล้วก็ภาพลักษณ์ก็ จะกู้กลับคืนมา เนิ่นช้าซึ่งยิ่งช้าเท่าไหร่ก็อาจจะเสียหายมากไปเท่านั้นก็จะขอความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนพนักงานทุกคนนะครับอย่างไรก็ตามเราเป็น เราพนักงานของธนาคารในการที่ ปฏิบัติงานหรือปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สถานการณ์นี้ผมเข้าใจดีนะครับ ในนามของฝ่ายจัดการ ทุกคนนะครับก็เข้าใจดีแล้วก็ห่วงใยพนักงานทุกคนว่ามีความกังวลใจแต่ขอให้ทุกคนนะครับ มีวินัยต่อตนเองในการดำรงไว้ซึ่งมาตรการที่ธนาคารกำหนด และที่ภาครัฐกำหนด ผมเชื่อมั่นครับ ว่า ทุกท่านจะปลอดภัย นะครับเว้นแต่กรณีที่อาจจะ ไปใน จุดที่ เราไม่ทราบมาก่อนว่ามันจะเป็นจุดที่แพร่เชื้อซึ่งเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องใหม่นะในระดับประเทศเลยล่ะก็ก็เป็นข้อกังวลนะครับแต่ในส่วนที่การให้บริการลูกค้าตามปกติเนี่ย ถ้ามันล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัยเปลี่ยนด้วยนะครับหน้ากากอนามัยครับไม่ใช่ใช้อันเดียวตลอดนะครับนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างมีแผ่นกั้นที่ดีนะครับเวลาทานข้าวหรือเวลาร่วมกิจกรรมอะไรก็เว้นระยะห่างตามที่มาตรการที่ธนาคารกำหนดผมเชื่อครับว่า พวกเราทุกคนจะปลอดภัยนะครับท้ายที่สุดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทบาทหน้าที่ของของเราชาวธกส ก็คงจะหยุดไม่ได้เพราะว่าความเดือดร้อนของ พี่น้องเกษตรกรลูกค้าประชาชนทั่วไปมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพึ่งเราในเรื่องของการเบิกการถอนเพื่อไปดำรงชีพในสถานการณ์ที่ ที่ที่ทุกคนเดือดร้อน ต้องพึ่งเรา โดยเฉพาะเกษตรกรลูกค้าที่มีภาระหนี้สินปัจจุบันนี้เราต้องเร่งเข้าไปดูแลเลยนะครับต้องเร่งเข้าไปตรวจสุขภาพหนี้เพื่อใช้เครื่องมือบริหารจัดการหนี้ช่วยเหลือเขาก่อนที่เขาจะจะหนักไปกว่านี้ นะครับโอกาสนี้ก็ผมในนามของฝ่ายจัดการแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตที่จะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับบุญบารมีของบูรพมหากษัตริย์ไทยตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ ผู้บริหารเพื่อนพนักงานผู้ช่วยพนักงานแม่บ้านรปภ เจ้าหน้าที่สมาคมชำระกิจสงเคราะห์สกต ทุกคนตลอดจนครอบครัวสุขภาพดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงามก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ปลอดโรคปลอดภัยจากสถานการณ์โรคระบาดนี้โดยทั่วกันทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหลแผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น